ครับวันนี้เบิ่งบ้านข่อยเกษตรอินทรีย์มาเยี่ยมส้มฟาร์ม ของผู้โพธิ์ทอง บ้านหนองหล่มน้อย ครับนี่เป็นวิทยากรเพิ่นที่ บอกวิธีปลูกเห็ด ครับ ครับเพิ่นที่มาเป็นเห็ดเป็นหม่องท่องเที่ยว เชิงที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนาะอันนี้เป็นโรงเห็ด
จ้ะ
วิธีปลูกเห็ดเฮ็ดจังไดก่อนนี่ครับเขาเอิ้นเห็ดโรงเรียนนี่
เริ่มต้นจากที่ว่าเฮ็ดโรงเรือนบอกลุงคือจั่งใดเริ่มต้น
ครับ
เริ่มต้น ที่แรกเขาก็ เอา แบบเริ่มต้นที่ว่าเอากากมันขึ้นบอกพ่อลุงหรือว่าแบบ
เริ่มแต่หมักมันหมักหมักกากมันบ่
หมักกากมันก่อนหมักกากมันไว้
เฮ็ดจังไดแน่น่ะ
อาทิตย์หนึ่งถ้ากากมันมันกากมันใหม่อยู่เขาหมักไว้อาทิตย์หนึ่งพอจากหอดอาทิตย์หนึ่งเขาก็เอามาขึ้นตามสั้นนี่แหละขึ้นเป็นสั้นเป็นสั้นไป
อืม
บัดนี้เอาขึ้นได้ ขึ้นได้ แล้วเขาก็มือมือที่สองมาเขาก็มาอบ อบไอน้ำขาเชื้อราขาอย่างนั้นซะเหรอ อบเชื้อราแล้วมือที่สามก็ว่านเชื้อ ว่านเชื้อแล้ว มือที่สี่ อีกว่านว่านเชื้อแล้วสามมือเขาก็มาตัดใย นี่แหละตัดใยแล้วสามมือ
ไม่การตัดใจ
มันก็มาเกิดนี่แหละเป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นนี่ เกิดได้สามมือนี่ซ้ำนี่แหละนี่เนี่ยมือที่สามมันที่ว่ามันเกิดนะพอลุงเริ่มเกิดมานี่
ครับ
สามมือนี่ก็ใหญ่เลยซ้ำนี่แหละนี่
นี่นี่สามมื้อ
แมนสามมือที่ว่าเขาตัดใยแล้วเดินี่นี่
อัน เอ่ออีก
คือ
จักมื้อที่ได้เก็บบัดนี้
กาว่ามือแรงนี่แหละสิย้อนเล็มเก็บไปที่ว่ามันใหญ่จังสิจังสิก็พอเก็บแล้ว
โอ้ เออเออ เออนี่พอเก็บแล้วเนาะตำนี้เนาะก็
แม่นแม่นทำนี่พอเก็บแล้ว
คันดอกบานไหลมันก็อาจสิบ่ดี
น้ำหนักมันบ่ดีถ้ามันบานแต่ว่าถ้าจังสีมันสิได้น้ำหนักมันดี
เออครับ อันนี้เราได้เก็บจักรอบนี่ครับ
ถ้าเนี่ยได้เก็บอยู่ ประมาณหามือเนี่ยแบบนี้
อืมประมาณห้ามื้อห้ารอบ
หามือหาหารอบก็คือ ล้อไว้อีกปิดไว้ถ้าหารอบแล้วปิดไว้เป็นรอบสองมันนี่เก็บเอารอบสองอีก
ที่ไป
เก็บรอบสองก็สิได้เก็บอยู่ประมาณ หามือคือกันละรอบสองก็ได้
อันนี้เราเพิ่งเริ่มเฮ็ดใหม่หรือว่าผ่านประสบความสำเร็จมาแล้ว
อันนี้
หลายเที่ยแล้วบ่
อันนี้นี่ของนี่มันเป็น รอบที่สองที่ว่า
โอ้โอ้รอบรอบที่สอง
รอบที่สองที่ว่าเขาเฮ็ดขึ้นใหม่มาขึ้นขี่มันใหม่อีก
อืม อืมรอบแรกเราได้เห็ดประมาณจักโล
รอบแรกตะเหล่านี่ได้เฮ็ดร้อยร้อยกิโลอยู่ปะลุง
ร้อยกิโลอยู่
แม่นจ้ะได้ร้อยกิโลอยู่เหล่านี่
อืม เรานี่ได้เห็ดร้อยกิโล
แม่นได้เงินแปดพันมันเถอะรอบแรกน่ะ
โอ้
มันได้ร้อยโลอยู่เหล่าเดียวเนี่ย
เราเดี๋ยวเราลงทุนหลายปานใดนี่
ลงทุนน่ะรอบแรก
แต่แต่แต่พอเฮ็ดเห็ดบ่บ่อะไรเอาโรงเรียน
เฉพาะเฮ็ดเฮ็ดอ่ะ
ครับ
กะสาม สามพันคิดตีไปรวมแล้วกากมัน
อืม ลงทุนสามพัน
สามพันบัดที่นี่รอบแรกได้ ได้แล้วได้ร้อยโลแม่นบ่
อืม
อันนี้คือว่ากากมันลงทุนนำกันตอนรอบแรกเด้นี่พอลุงเนี่ย
อืม
ลงทุน
ลงทุนกันเลย
แมนลงทุนนำกันเลย อันนี้เป็นกำไรอีกนี่รอบ
โอ้รอบนี้เป็นกำไรเลยแล้ว
จ้ารอบนี้เป็นกำไรแล้วนี่
โอ้เหลือเฟือแล้ว ครับ
เป็นกำไรแล้วรอบนี้
การตลาดเฮาขายโลจังไหนกว่านี้
ขายอยู่ตามตลาดนั่นน่ะโลละร้อยแต่ว่าถ้าขายนำบ้านให้พี่น้องให้พี่น้องเพิ่นกินก็ขายโลแปดสิบบาทจ้า
เออ
ขายโลละแปดสิบบาท
ครับมื้อนี้ เบิ่งกิจกรรมมื้อมื้อนี้ เบิ่งเห็ดมันออกดอกก่อนมาพ้อเห็ดออกดอกพอดี เดี๋ยวมื้อรุ่นที่คลิปรุ่นที่พาเบิ่งวิธี ผสม เชื้อเห็ดเนาะ
จ้า
บ่แพงความรู้ตัว
บ่บ่จ้าบ่แพง
กันอยากมาศึกษานำก็ได้อยู่เนาะครับ
จ้าจ้าได้ได้
มาเบิ่งฟาร์มเห็ดของครูโพทองบ้านหนองลม
จ้า
เป็นฟาร์มหนองท้ายครับเบิ่งบ้านก็เบิ่นที่เปิดให้เป็น ที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนาะมีสนามฟุตบอลให้เบิ่งพร้อม เอาโซ่หน้าดูเจ้าของฟาร์ม ครับนี่ล่ะครูโพทอง
ครับ
เอามี ความคิดว่าที่ต่างสรรไปในทางไหน
ก็ ความตั้งใจก็อยากให้เป็นอ่าเกษตรเชิงเชิง
ท่องเที่ยว
เชิงท่องเที่ยวครับ ในเรื่องของมีกิจกรรมแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ครับเป็นศูนย์เรียนรู้อ่า
มี มีทั้ง ครับเป็นศูนย์เรียนรู้ มีทั้งเกษตรมีทั้งกีฬาพร้อม
ครับเพียงกีฬามีกำลังพัฒนาสนามเพื่ออยากมานี่มาเบิ่งงานได้มีกิจกรรม
สำหรับ อืม อืม
นะครับ ของกลุ่มเยาวชนของแล้วแต่ผู้คนสนใจนะครับ ตั้งใจ ทางล่างก็สิ พัฒนาให้มันเป็นหม่อง ครับศูนย์ฝึกอบรม ครับ
มีที่ตกปลาพร้อมมีตาบ่อตกปลาพร้อมมี
มีที่ตกปลาพร้อมครับอืมกำลัง
กำลังติดตั้งกำลังจุดเริ่มต้นครับนี่สถานที่
กำลังที่สร้างครับ ครับ
จุดติดตั้งเริ่มต้นต่อไปที่เป็นยังไงกะ
คอยติดตามให้กำลังใจครับ
พี่น้อง มา คอยติดตามให้กำลังใจคุณครูโพธิ์ทอง
อืม เพราะว่าครับแถวนี้เพิ่นกับบ่บ่บ่มีหม่องที่จะเป็นจุดเด่นได้ก็พยายามจะสร้าง
อยู่อีกก็คือผู้ใดมักชอบเที่ยวป่าก็มี
ครับเฮ็ดครับ อืม
มีป่าเห็ดนา
หน้าหน้าฝนนี่เฮ็ด
หน้าฝนเห็ด
เฮ็ดไข่เฮ็ดละโงกเฮ็ดปวก
ที่ไรครับอัน
ออกตลอดปีเป็นป่าชุมชนอืมเฮ็ดออกตดีครับ
มี จากหมู่บ้านใต้ป่าซุมป่านี่มีความกว้างใหญ่มาเล่ยครับป่า
อาพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมสามอำเภอครับ
อำเภอ
อ่าฝั่งทิศใต้เป็นอำเภอว่าปี นะครับทิศตะวันออกเป็นอำเภอแกดำฝั่งนี้ก็คือเป็นอำเภอเมืองครับของจังหวัดสารคาม
จะมหาสารคามสำหรับ
นะครับ ป่าโขงนี่เขาเรียกว่าป่าโขงลิง
อืม
โขงลิงอ่าใส่อ่าร่วมกันก็คือมาหาเห็ดน้ำกันนี่สามอำเภอต่างถิ่นกับมาคือกันครับต่างจังหวัดกับมา ครับ
ครับเป็นที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับการมาศึกษาดูงาน
ครับ
มีทั้งป่าไม้ชุมชนมีทั้งฟาร์มเห็ด มีทั้งสนามกีฬา ให้เล่นมีทั้ง สาปลา หมองกินกาแฟในอนาคตเนาะครับแต่แต่ว่ามื้อนี้ก็อาจจะบ่ทันพร้อมปานใดครับก็ค่อยติดตามของคุณครูโพธิ์ทองของเฮาต่อไปเนาะครับไม่ไม่การ
ครับผม ครับ
สนับสนุนหาผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นก็มาซอยส่งเสริม ครับสำหรับคลิปนี้ขอ สวัสดีไว้ตามนี้นะเอาสวัส
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ดีละ ครับเจ้าของฟาร์ม